คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในบางช่วงบางตอน เนื่องจากมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ เพราะฉะนั้นผู้ฟังควรมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป อย่าลืมอ่านคำเตือนก่อนฟังนิยายทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ ต่อกันตอนที่ 7 นะคะ ชื่อตอนคือ คนขี้หวง คีรินขับรถมาส่งพารานินที่บ้านหลังจากออกไปข้างนอกกันสักพัก เช่นเดิม คุณหนูตัวบางเดินกระเพกเข้าบ้าน เจ็บตัวอยู่ร่ำไป สายตาสั้นก็เดินระวังหน่อย คีรินกล่าวเสียงเรียบเมื่อเปิดประตูให้กับพารานินลงจากรถ พูดแบบนี้ฉันจะคิดว่านายเป็นห่วงนะ คนตัวบางอมยิ้มเหมือนแกล้งแย่ คีรินทำสีหน้านิ่งเฉย เปล่าหรอก ขี้เกียจแบก มันหนัก นี่ คุณหนูตัวบางได้ฟังก็หน้าเปลี่ยนสีทันที หูแดงไปหมดเพราะความโกรธ คีรินยิ้มแล้วเดินอ้อมไปที่ประตูอีกด้าน สักพักเขาก็นึกได้ ผมขอลายเซ็นหน่อยสิ หา นี่นายเป็นแฟนคลับฉันหรอกเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ พารานินทำสีหน้าแปลกใจ จะดีใจหรือตกใจกันดีนะ เปล่า ผมจะเอาไปให้แฟนคลับของคุณที่ฝากได้มาให้นั่นแหละ อ้อ จริงเหรอ ได้สิ ถ้างั้นฉันจะเซ็นใส่อะไรดีล่ะ ใส่สมุดก็ได้มั้ง เรื่องนี้คีรินไม่ถนัดนัก เขาไม่เคยตามดารามาก่อน และไม่รู้ว่าจะต้องเอาลายเซ็นไปอย่างไรด้วยซ้ำ เอาอย่างนี้ คนที่ฝากได้มาน่ะ เขาอายุเยอะกว่า หรือเปล่า จะได้เลือกของฝากไปให้ ก็เพิ่งรู้ว่าดินสอนั้นน่ารักไม่น้อยเลย คนตัวบางบอกให้คีรินเข้ามารอในบ้าน แล้วก็เดินกระเพกไปหาของในห้อง คีรินนั่งนิ่งรอที่โซฟารับแขก เป็นครั้งแรกที่เขาได้เข้ามาถึงในบ้านแบบนี้ อ้าว วันนี้มารับดินสอไปไหนมา ท่านรองอธิบดีพ่อของดินสออยู่บ้านพอดี ก็เดินมาทักทาย คีรินเห็นก็ลุกขึ้นทำความเคารพ พอดีคุณหนูอยากจะออกไปช้อปปิ้งนะครับท่านรอง แต่ว่าตกบันไดเสียก่อนก็เลยพากลับมาครับ ตกบันไดอีกแล้วเหรอ เฮ้อ ขาลูกฉันจะหักเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ วันหลังให้นายดูดีๆหน่อยนะ อุ้มลงได้ก็อุ้มเลย ไม่ไหวจริงๆ ครับ ไม่รู้ว่าท่านรองพูดจริงหรือพูดเล่น แต่คีรินก็รับคำอย่างเลี่ยงไม่ได้ เรื่องอุ้มน่ะ มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาหรอก คนตัวบางอย่างดินสอ รวบด้วยแขนเดียวยังไหวเลย ติดอยู่ก็แต่คุณหนูขี้วีนขี้เหวี่ยงนี่แหละ จะยอมให้เขาอุ้มลงบันไดได้ง่ายๆซะที่ไหน แล้วงานเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมล่ะ ครับ ตั้งใจทำหน้าที่ ขอบใจมากที่ช่วยลูกดินสอจากน้ำตก ครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว อ้อ ถ้าหากว่าเขาดื้อ ฉันอนุญาตให้จัดการได้เลยนะ ลูกดินสอน่ะ บางทีก็ดื้อจนเจ็บตัวบ่อยๆ ป๊าเผาอะไรดินสออยู่เหรอครับ คุณหนูตัวบางเดินลงมาพอดี ฮ่าฮ่า เปล่านี่ ไปไหนมาเหรอลูก ดินสอไปเอาเสื้อมาครับ จะเซ็นฝากไปให้แฟนคลับที่เขาเอาด้ายแดงนี่มาให้ เขาบอกว่า ใส่แล้วจะได้ปลอดภัย ไม่ตกบันไดครับ อ้อเหรอ ฮ่าฮ่า ดีดี ว่าแต่ใครนะช่างคิดได้ เป็นห่วงเป็นใยลูกพ่อขนาดนี้ คีรินก็ไม่ได้ตอบไป พารานินเซ็นชื่อใส่เสื้อสีขาว2ตัว แล้วยื่นให้กับคีริน ส่วนคุณพ่อก็เดินเข้าไปในบ้านแล้ว นี่ฉันฝากขอบคุณเขาด้วยนะ ด้ายแดงนี่ทำฉันอุ่นใจดีจัง ครับ ว่าแต่อีกอันนี่ นายจะเอาไปให้ใครหรอ เพื่อนผมครับ เพื่อนที่เจอที่ร้านวันนั้นใช่ไหมล่ะ ใช่ ถ้าอย่างนั้นไม่ให้ จู่ๆดินสอก็ดึงเสื้อกลับไป1ตัว ไม่รู้เหตุผลอะไรที่เขาจะต้องหวงลายเซ็นขนาดนั้น ระตาเองก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดินสอเสียหน่อย อ้าว ทำไมล่ะ เขาอุตส่าห์เป็นแฟนคลับคุณนะ ระตาเขาอยากได้ อยากได้ก็ให้มาขอเองสิ ไม่ยอมให้ฝาก กลับไปได้แล้ว ไปหาแฟนนายเถอะ ดินสอทำหน้างอ แล้วเดินกระเพกขึ้นบ้านไป คีรินก็ได้แต่ส่ายหัว ผีเข้าผีออก จนตามอารมณ์ไม่ทันจริงๆ ครบกำหนดพัก2วัน คีรินก็มารับพารานินแต่เช้าที่บ้านเพื่อไปกองถ่ายละคร ปกติดินสอจะโอ้เอ้ยืดเยื้อ เวลากว่าจะออกจากบ้านได้แต่ละครั้ง แต่แปลกที่ครั้งนี้ พอรถของคีรินมาถึง ก็พบว่าพารานินยืนรออยู่ก่อนแล้ว เก็บของมาหรือเปล่า คำถามแรกที่ดินสอถาม หืม เก็บของไปไหน เขาเปลี่ยนโลเคชั่นแล้ว เราจะต้องไปนอนถ่าย1สัปดาห์ที่อื่น นายนี่ไม่เคยเช็คตารางงานบ้างเลย มันน่าบ่นนัก วันๆมัวแต่สนใจแฟนไม่ได้นะ ผมไม่ได้มีแฟน เลิกบ่นเรื่องแฟนผมได้แล้ว อีกอย่าง เรื่องการเปลี่ยนตารางงาน คุณก็ต้องแจ้งผมสิ พอได้ยินว่าคีรินยังไม่มีแฟน พารานินก็อึ้ง แล้วก็เงียบลง ถ้าอย่างนั้นก็ไปบ้าน ไปเอาเสื้อผ้านายก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ใส่ซ้ำบ้างก็ไม่เป็นไร แค่อาทิตย์เดียว ผมออกฝึกตำรวจผมก็เคยทำมาแล้ว ไม่ได้นะ นี่มันไม่ใช่การฝึกตำรวจ อีกอย่าง ฉันก็เหม็นตายกันพอดี เอ้า คุณก็อย่ามาใกล้ผมสิ คีริน พารานินเรียกเสียงเข้ม จะไม่ให้ไป จะไม่ให้ใกล้ได้ยังไง หากว่าที่พักใหม่ที่ใกล้กับสถานที่ถ่ายละครมันน่ากลัว พารานินก็ต้องมาขอแย่งเตียงกับคีรินอยู่แล้วนี่ คีรินขับรถย้อนกลับไปที่บ้านของเขา พารานินนั่งรออยู่ในรถ อ้าวคีรินลืมของหรือลูก แม่เห็นก็ถามขึ้น ครับ ผมจะมาเก็บเสื้อผ้าเพิ่ม พอดีต้องออกไปงานกับคุณดินสอหลายวัน หาคุณดินสอมาเหรอ แม่อยากเห็นตัวจริงจังเลยคีริน ไปพาเขาลงรถมาหน่อยได้ไหม ให้แม่แอบดูก็ได้ แม่ครับ เขาน่ะไม่ได้น่ารักอะไรขนาดนั้นหรอก คีริน น่านะ แม่อยากเห็น เขามาถึงหน้าบ้านเราแล้วอ่ะ ไม่ได้เจอแม่เสียใจนะ ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปเจอที่รถ ได้ได้ ลูกก็รีบเก็บของนะ แม่จะรออยู่ตรงนี้ คีรินวิ่งขึ้นบันไดไปสักพักก็ลงมาพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้า เขาจับมือแม่เดินมาที่รถ ก๊อกก๊อกก๊อก คีรินเคาะกระจกเบาๆ พารานินทำสีหน้าแปลกใจแต่ก็ยอมลดกระจกลง อะไรหรอ พอดีมีคนอยากเห็นหน้าคุณใกล้ๆน่ะ ว้าว คุณดินสอตัวจริงเหรอนี่ น่ารักจังเลยค่ะ ดิฉันติดตามคุณมานานแล้วนะ แม่ของคีรินตื่นเต้นไม่น้อย ครับ ขอบคุณนะครับ ดินสอยิ้มหวานให้แฟนคลับ ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนนะครับคุณแม่ ดูแลตัวเองด้วยนะ เดินทางดีๆนะลูก ดูแลคุณนักแสดงดินสอดีๆนะ ครับ คีรินก้มลงหอมแก้มแม่ แล้วก็เดินไปขับรถออกมา นั่นแม่นายเหรอ ดินสอถาม อืม แล้วทำไมนายไม่บอกตั้งแต่แรกเล่า ฉันจะได้ลงไปสวัสดี นายนี่มันแย่ที่สุด ฉันจะได้แจกลายเซ็นให้ แม่นายบอกว่าติดตามฉันด้วย ก็ลายเซ็นคุณก็ให้มาแล้วไง หรือว่าคนที่ฝากด้ายแดงมาให้ก็คือ นี่นาย จู่ๆดินสอก็ตะโกนเสียงดัง นี่คุณจะตะโกนทำไมเนี่ย ผมตกใจหมด ผมขับรถอยู่นะ เฮ้ย ทำไมไม่บอกว่าแม่นายฝากมาให้เล่า นายโกหกว่าเป็นแฟนคลับได้ยังไง นายนี่มัน โอ๊ย ฉันจะสรรหาคำไหนมาด่านายดีเนี่ย คุณเลิกบ่นได้แล้วนะ หนวกหู ฉันจะบ่น และฉันก็จะบ่นไปจนเช้าเลยคอยดู คุณจะมาโกรธเรื่องไร้สาระทำไมกัน ไร้สาระหรอ นั่นแม่นายนะ แม่นายเชียวนะคีริน ครับ แม่ผม แล้วจะทำไม คุณโมโหอะไรขนาดนั้น ก็ฉันจะได้สวัสดีตามมารยาทไง เขาจะมองว่าฉันเป็นคนยังไง ไม่ลงรถไปไหว้ด้วยซ้ำ เขาอุตส่าห์ฝากด้ายมาให้ฉัน เพราะนายคนเดียว เพราะนายนั่นแหละ เออเอาไว้กลับจากถ่ายละคร จะพาไปไหว้ขอบคุณก็แล้วกัน พอใจหรือยัง นายพูดแล้วนะ ที่ห้องพัก พารานินอาบน้ำแล้วก็ยังไม่กลับห้องของตน นั่งซักประวัติคีรินอยู่ตรงนั้น ทำไมนายยังไม่มีแฟนหรอ คนนั้นไม่ใช่แฟนนายจริงๆหรอ ผมไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอก อีกอย่างผมก็ยังไม่รีบ นะ แล้วคุณล่ะ คีรินถาม ฉันหรอ ฉันเป็นดารา มีแฟนไม่ได้หรอก ดาราก็เป็นคนไหม สักวันคุณก็ต้องมีความรัก ความรักหรอ มันเป็นแบบไหนกันนะ ความรักแบบแฟนน่ะ แล้วสเปคคุณเป็นแบบไหนล่ะ คีรินถาม สเปคฉันหรอ นายไม่ต้องรู้หรอก อ้าว เรื่องแค่นี้เอง คุณจะอายไปทำไม หรือว่า ตอนที่8 งานเลี้ยงและการซ้อมบท คีรินเดินเข้ามาแล้วก้มดูใกล้ๆจดจ้องใบหน้าหวาน พารานินหน้าแดงเป็นลูกมะเขือเทศสุก อะไรเล่า ความร้อนผ่าวาบขึ้นมาตั้งแต่คอยันหู ร่างเล็กรีบลุกจากปลายเตียงแล้วหลบเลี่ยงออกไป ไม่คุยด้วยแล้ว เฮ้อ อะไรของคุณ คีรินส่ายหัวให้กับเจ้านายของเขา เมื่อสักครู่ยังนั่งซักประวัติเขาอยู่ แค่ถามเรื่องสเปคสาวในฝัน จู่ๆพารานินถึงกับวิ่งหนีกันเลยทีเดียว จะอายอะไรกันนัก หรือว่าพารานินจะไม่เคยมีแฟนจริงๆสินะ หลังจากอาบน้ำแต่งตัว ทาครีมจนครบถ้วนแล้ว คุณหนูตัวบางก็หอบหมอนมาที่ห้องของคีริน อ้าว มาทำอะไร คีรินที่กำลังเตรียมตัวจะอาบน้ำถามขึ้น ก็ฉันจะมานอนนี่ นี่คุณ โรงแรมนี้น่ะไม่มีผีซะหน่อย ไม่ต้องกลัวหรอกน่า ถ้าคุณกลัวก็แค่เปิดไฟนอน ไม่เอาฉันจะนอนนี่ พารานินจอมดื้อกระโดดขึ้นเตียงอย่างรวดเร็ว แล้วซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่มหนา ไม่ฟังคำแย้งของคีรินสักคำ บอดี้การ์ดร่างสูงได้แต่ส่ายหัว แล้วเข้าไปอาบน้ำ พอคีรินเข้าห้องน้ำไปแล้ว พารานินจึงค่อยโผล่หน้าออกมา ชิ แค่เตียงก็หวง ไม่นานคีรินก็อาบน้ำเสร็จ เช่นเดิม เขาใส่แต่กางเกงขาสั้น เปลือยอกเช่นเดิม เพราะว่าเป็นผู้ชาย คีรินจึงไม่คิดอะไรมาก มีก็แต่คุณหนูที่เอาผ้าห่มคลุมหัวอีกรอบ ทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อย อ้าว ก็นี่ห้องของผม ผมจะแก้ผ้ายังได้เลยนะ นี่นายจะบ้าเหรอ คุณนั่นแหละจะอายอะไร ถ้าไม่อยากเห็นก็ไปนอนห้องตัวเองสิ นี่นาย นายจะไล่ฉันบ่อยเกินไปแล้วนะ เพราะว่าคีรินพูดบ่อยจนทำให้คุณหนูดินสอเริ่มก่อเกิดความน้อยใจสินะ ถึงได้พูดออกมาแบบนั้น ก็คุณจะได้นอนสบาย คีรินอธิบาย ไม่ต้องมาพูด ดินสอนั้นงอนเข้าแล้ว ลุกขึ้นแล้วเอาผ้าห่มออก ก้าวลงเตียง แต่สายตาที่สั้นนั้นพอไม่ได้ใส่แว่นก็ก้าวพลาด เฮ้ย ระวัง เพราะความเร็วของคีรินที่คว้าตัวดินสอเอาไว้ได้ก่อนที่อีกคนจะหัวทิ่มลงกับพื้น หรือว่าไปชนกับอะไรสักอย่าง คีรินก็มารับเอาไว้ก่อน คุณหนูร่างบางจึงเข้ามาในอ้อมกอดของคีรินโดยไม่ตั้งตัว หน้าแดงอีกแล้ว อกแน่นของคีริน ตอนนี้ชิดกับตัวของพารานิน หัวใจดวงเล็กเต้นที ระวังหน่อยสิ คีรินกล่าว ปล่อย คนตัวบางผลักคีรินออกเบาๆ มือก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหน มันปัดปายมั่วไปหมด เพราะนายนั่นแหละ ดินสอหันมาว่าให้คีรินอีกเช่นเคย คุณจะนอนก็นอน ไม่ต้องไปนอนอีกห้องก็ได้ แล้วก็เดินชนประตูอีก พรานินชั่งใจ นี่คีรินคงจะห่วงตนสินะ ข้าวของโรงแรมจะแตกเสียหายผมขี้เกียจเก็บ พอคีรินพูดต่อ ดินสอก็โมโห นี่นาย มือเล็กๆนั้นกำหมัด คีรินสวมเสื้อยืด คุณมานอนได้แล้ว พรุ่งนี้มีถ่ายละครไม่ใช่หรอ สุดท้ายพรานินก็กระฟัดกระเฟียดขึ้นเตียง และกลางดึก ก็เหมือนเช่นเคย คุณหนูตัวแสบก็ทำเหมือนผีรัดคอของคีรินอยู่บ่อยๆ นี่สินะ เหตุผลที่คีรินหวงเตียง เช้าวันใหม่ บอดี้การ์ดมาดนิ่งก็พาคุณหนูไปทำงานเช่นเคย พวกเขาไม่ได้พูดอะไรกันมากมายนัก แต่ก็ไม่ได้เถียงกันเหมือนเช่นแต่ก่อน น้องดินสอวันนี้กองละครใหม่จัดเลี้ยง ครับพี่มินจะไปพร้อมกันไหมล่ะ พี่มีธุระด่วนดินสอจะไปหรือเปล่า ไม่ไปได้หรือไงล่ะครับ ผมเป็นพระเอกนี่ <laughs> นั่นสินะ ยังไงก็ให้คุณบอดี้การ์ดดูแล อ๋อ แล้วก็อย่าดื่มมากนักล่ะ ครับผม ที่ต้องบอกไว้แบบนั้นไม่ใช่ว่าพารานินเป็นนักดื่มเหล้า แต่ว่าเพียงจอกเดียวก็เมาแออยู่หลายครั้งนั่นเอง ที่งานเลี้ยง คีรินนั่งรออยู่ไกลๆ สายตาเขากวาดไปรอบๆเพื่อดูความปลอดภัย แต่ที่นี่งานเลี้ยงของกองถ่าย คนนอกก็ยากที่จะเข้ามาร่วมอยู่แล้ว พารานินดื่มฉลองกับทีมงานและนักแสดง เพียงไม่กี่แก้วก็เริ่มตาลาย คีรินเฝ้าดูอยู่ไกลๆ ผมจะกลับแล้วนะทุกคน บรรยากาศหน้าดุของผมจะง่วงนอน ดินสอพูด <laughs> คุณดินสอเมาน่ารักจังเลยนะคะ นางเอกของเรื่องหัวเราะ พารานินที่พูดจาเริ่มอ้อแอเหมือนเด็กๆ ไม่ได้เมาซะหน่อย กลับก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันก็กลับเหมือนกัน 5:44 น.ที่โรงแรม คีรินต้องประคองร่างบางเข้าโรงแรม ตัวที่อ่อนปวกเปียกและโงนเงนไปมานั้นน่าตีนัก ที่เตียง เขาหาผ้าสะอาดชุบน้ำมาเช็ดตามใบหน้าและแขนให้กับเจ้านาย ที่นอนหน้าแดงก่ำอยู่บนเตียง ซ้อม ต้องซ้อมบท คีริน นายรู้อะไรหรือเปล่า ว่าเรื่องนี้น่ะ มันจะต้องมีฉากสวีทเยอะเลย ครับ คีรินก็นั่งฟังคนเมาสาธยายไปเรื่อย ฉันยังไม่ได้ซ้อมบทเลย ก็เอาไว้คุณสางเมาก่อนค่อยมาอ่านบทก็แล้วกัน ไม่ ดินสอลุกขึ้นนั่งแล้วจ้องหน้าคีริน มือเล็กจับหมับที่คอแกร่งเข้าให้ จุ๊บ มาจุ๊บก่อน ซ้อมให้หน่อย คุณดินสอ